คนโตชื่อพี่ลิดาค่ะ คนน้องชื่อน้องละนาค่ะ ตอนนี้เขาอายุสามขวบสิบเดือน ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เขามีพลังงานเยอะมากนะคะ เขาก็ มีบุคลิกที่ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนค่ะ ละนาก็จะออกแนวบูบูนิดนึง ชอบทดลองทุกอย่าง ลิดาก็ จะออกแนวหวานๆ รักสวยรักงาม ถ้ามีโอกาส ส่วนใหญ่ก็จะพาเขาไปต่างจังหวัดค่ะ ก็จะไปจังหวัดที่ไม่ไกลมาก อย่างเช่นเขาใหญ่ หัวหิน หรือว่าไปหาคุณยายที่อยุธยาก็จะไปอยู่เป็นประจำค่ะ อะไรที่เขาไม่ทราบและถ้าสะดุดตาเขาเขาก็จะถามเราอยู่ตลอดทาง จริงๆแล้วออยเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างเรียบนะคะ ก็อาจจะมีแบบหวือหวาบ้างตามโอกาส แต่ว่า เสื้อผ้าที่เลือกใช้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ตามเทรนด์มาก ก็จะเน้นวัสดุที่ ดี แล้วก็ pattern ที่สวย การตัดเย็บที่เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ฝากติดตามบทสัมภาษณ์และภาพถ่ายสวยๆในนิตยสาร Hello ด้วยนะคะ